สุดอันนี้แบบราคาอยู่ที่10 ล้านวอนน่ากินใช่ไหมครับ
อืม
วันนี้ตั้งใจแบบปั้นเล็กๆนะ
เบาๆโอ้ยอ๋อเขา
โอ้
นี่เท่าไหร่เนี่ยโลนึงเลย
โลนึงกว่านะครับเอาจริงๆนะต้องกินอย่างนี้นะ นี่ไง
เป็นอย่างนั้น
โอ้โหเยี่ยวเต็มไปหมดกระเทียมนี่ให้ชีอยู่ตรงนี้ทำไมชอบไปชีอยู่ตรงนู้นน่ะช่วงนี้กระเทียมรู้ไหมเธอมี FC เยอะนะไปชีนู่นนี่นั่นไม่ได้นะต้องโชว์ FC ให้แบบเรียบร้อยมีคนเขียนคอมเมนต์ว่าตุ๊กตาใหญ่เท่ากระเทียม <laughs> เป็นเพื่อนกันจริงๆ반갑습니다 여러분สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับผมเป็นเกาหลีอยู่ที่บ้านนอกนะครับเนี่ยช่วงนี้แบบ FC แบบคิดถึงกระเทียมเยอะนะผมก็แบบตกใจเลยอย่าเขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับกระเทียมเยอะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนกระเทียมไปหาหมอแล้วก็ตัวนี้แบบสุขภาพดีแล้วนะคนก็ไม่ร่วงแล้วก็กินข้าวก็เก่ง เยี่ยวเก่งขี้เก่งแต่ว่ายังขี้กับชีทุกที่เลยไม่เห่าแต่ว่าเริ่มจะดื้อแล้วถ้าไม่เล่นกันใช่ไหมครับทุกคนกระเทียมแบบ
เรียก
มานี่มาเขามีอะไรจะบอกทุกคนตอนเล็กๆอะผมก็ห่วงว่ากระเทียมอะตาแบบ
ตามไปคนละทาง
กลัวว่าตาไปคนละทางนะครับปกติชิวาว่าบางตัวแบบตาคนละทางใช่ไหมครับเพราะว่าตาใหญ่เกินไปแต่ตัวนี้โอเคนะตาตรงนะไม่คนละทางนะหูก็ตั้งด้วยแล้วก็ทุกคนวันนี้นะครับผมจะทำตีนไก่เผ็ดเผ็ดสไตล์เกาหลีนะครับทุกคนผมก็อ่านบางคอมเมนต์แล้วนะมีคนบอกว่าพี่โยนทำตีนไก่เผ็ดเผ็ดสไตล์แบบเกาหลีให้หน่อยอยากกินด้วยอะไรเงี้ยก็เลยผมก็หาสูตรใน YouTube ใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็เจอสูตรอันหนึ่งนะสูตรอันนี้แบบราคาอยู่ที่10 ล้านวอน10 ล้านวอนคือประมาณ 300,000 บาทนะครับทุกคนนี่สูตรตีนไก่อย่างเดียวนะราคา 300,000 บาทอะแต่ว่าพ่อค้าใจดีอะเปิดสูตรให้ YouTube อะแต่ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่าเปิด 100% หรือว่าแบบ secret นิดๆอะ
หรือว่ามีบางอย่างไม่บอกหรือเปล่า
มีบางอย่างไม่บอกก็ได้นะพ่อค้าบอกว่าเปิดสูตร 100% ก็เชื่อแล้วก็หลายคนเขียนคอมเมนต์ว่าโอ้ยตามสูตรอันนี้แล้วก็อร่อยมากเผ็ดมากอ่ะไม่ต้องไปร้านแล้วอะไรเงี้ยก็เลยวันนี้นะครับทุกคนผมก็ตามสูตรอันนี้ทำตีนไก่เผ็ดเผ็ดสไตล์เกาหลีให้ดูนะครับทุกคน
จริงๆถือกล้องก็ไม่ได้แย่นะ
วันนี้ลองดูแล้วกันนะสุดที่ราคาอยู่ที่ 300,000 บาทอ่ะอร่อยแค่ไหนวันนี้ทำให้ไม่เหม็นเขาสไตล์แบบเกาหลีนะครับไทยดำก่อนจ้า
ไทยไทยเขาก็ใส่จ้า
เอาเกลือด้วย แล้วก็อันนี้น้ำตาล
คนเกาหลีชอบใส่น้ำตาลเนอะ
แล้วก็วันนี้ใช้อันนี้นะตีนไก่ไม่มีกระดูกอันนี้ต้มไว้ประมาณ5 นาทีเองนะแล้วก็เอ้ยลืม อันนี้ต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่าครับอันนี้โซจูนะ ถ้าไม่มีโซจูอ่ะใช้เหล้าจีนก็ได้
มันหายไปไหนหน่อยแม่ว่านะ
ไม่ใช่ <laughs> หายไปไหนคือผมก็ใช้อย่างอื่นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ไม่ใช่ผมกิน
ไม่เนี่ยทำเป็นกำทำเป็นกำปริมาณมันหายไปงั้นแม่รู้
โซจูใส่1แก้วด้วย
โหเยอะ
ทำให้ไม่เหม็นไม่เหม็นขาว
เพราะว่าเมาอะก็เลยแบบกลมกล่อม
อันนี้จบแล้วแม่ก็ต้องช่วยผมอีกอันนึงวันนี้ต้องทำเนี่ยข้าวปั่นด้วยเพราะว่าตีนไก่อันนี้วันนี้เผ็ดใช่ไหมครับต้องกินกับข้าวปั่นแบบอร่อยอร่อยนะ
ข้าวปั้น
ข้าวปั้น
ข้าวปั้นเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร
ข้าวปั่น
ต่างกันยังไงหรอครับแม่
ปั้นก็ปั้นให้
ปั่นก็คือปั่นให้มันแหลก
ปั้น
ปั้นก็ใช้
ปั้นให้กลมๆ
ขอใส่ถุงมือหน่อยนะครับแม่ช่วยปั่น
ปั้น
ปั้น
ปั้น ตรงนี้ใส่นี่อร่อยนะครับทุกคนมายองเนส
อืม
มายองเนสนี่ไม่หมดอายุนะ
โอ้หมดอายุไป2 เดือนแล้ว
ไม่เป็นไรผมชิมแล้วก็รสชาติเหมือนเดิมนะครับ ใส่มายองอร่อย
นี่ถือโอกาสล้างตู้เย็นล้างมาตรงนี้ให้หมดแล้วทิ้งขวดได้เลย
ท้องจะเสียไหมวะ
ไม่เสียหรอกโอ้น้ำมันงาชิ้นหนึ่งแล้วก็ที่ส้มชอบที่สุดคือ
ปลาได้
สไลด์ที่ปรุงรสใช่ไหมเห็นไหมเขาก็แบบคิดกับเธอเยอะนะจริงๆเขาก็ไม่อยากจะซื้อนี้เพราะว่าอันนี้ราคามีแพงหน่อยผมก็อยากจะใช้แบบถูกๆอ่ะแต่ว่าส้มชอบมีปรุงรสไงก็เลยผมก็ตั้งใจซื้อมา
เออน่ากินนะ
น่ากินใช่ไหมครับ
อืม ไม่ได้ยิน ไม่กินมานาน
ข้าวน้อยเกินไปไหมครับ
ไม่เยอะไม่
พอดีพอดีค่ะ
พอดีพอดี
วันนี้ตั้งใจแบบปั้นเล็กๆนะ
อืม
เพราะว่ากินคำพอดีพอดีไง
นี่ นี่เล็กแล้วนะ
เอาจริงๆคนไทยไม่กินสาหร่ายไม่ชอบกินสาหร่ายมากใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ชอบกินสาหร่ายค่ะแต่ว่าคนไทยด้วยเมนูหลายๆอย่างอะตั้งแต่โบราณนะเขาไม่ได้ปรุงอาหารด้วยสาหร่าย
อันนี้ก็วัฒนธรรมไม่เหมือนนิดนึงอ่ะเพราะว่าปกติคนเกาหลีกินสาหร่ายเพราะว่ากินข้าวเพราะว่ากินกับข้าวเปล่าๆก็อร่อยไงเหมือนเช่นกิมจิกับสาหร่ายกับข้าวอ่ะกินข้าวได้ไง
อืม ของที่ไทยก็เป็นน้ำปลาน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนไทยขาดน้ำปลาน้ำพริกไม่ได้
อันนี้นะครับทุกคนโกชูจังวันนี้ต้องมีนะเพราะว่าอาหารเกาหลีใช้โกชูจังบ่อยใช่ไหมครับทุกคน ประมาณ2ช้อนนะ พริกป่นนะครับทุกคนพริกป่นเกาหลี3ช้อนอย่าง3ช้อนเอง ไม่เยอะดีกว่าเพราะว่าแม่อยากกินเผ็ดๆแล้วก็
ใช่
มาแล้วค่ะแม่พริกป่นไทยอีก3ช้อนอันนี้คันจางซอสถั่วเหลืองเกาหลีนะครับอันนี้6ช้อนนะ
คันจังก็เกา
ก็เอาน้ำตาล2ช้อนนะ
จ้ะ
น้ำตาล2ช้อนนะความหวานไม่พอจ้าใส่น้ำเชื่อมประมาณอีก2ช้อนอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยูน
เบาๆโอ้ย
โอ้
อ๋อเขา
แม่เริ่มจะมาหรือยังครับโอ้หน้าตาเหมือนนี่เลยอ่ะน้ำพริก
น้ำเหมือนน้ำพริก
ของป้าเจล แล้วก็ขัดไม่ได้ก็คือ
ชูรส
ชูรสนิดๆแล้วก็ใครขัดไม่ได้ก็คือ
รสดีโอ้โห มันก็เป็นพี่น้องกับชูรสเมื่อกี้นี่นะ
แล้วก็ใส่ตีนไก่นะ
อืม
เริ่มจะไฟแรงๆแล้วก็ใส่ตีนไก่หมดปุ๊บ
นี่เท่าไหร่เนี่ยโลนึงเลย
โลนึงกว่านะครับแล้วก็อันนี้นะครับทุกคนอันนี้คือสำคัญที่สุด
ซีฟู้ด อ๋อเหรอนึกแม่นึกว่าเอามาจิ้มนั่นน่ะ
อันนี้ข้างในมีพริกสด1กรัมกระเทียม1กำมือแล้วก็ขิง1ก้อนหัวหอม1ลูกแล้วก็โซจู1แก้ววันนี้ไม่มีกระดูกใช่ไหมครับอาจจะกินง่ายนะวันที่ทำเมนูอันนี้ต้องมีโซจูนะครับทุกคนเพราะว่าทำอาหารด้วยแล้วก็เรือก็ไม่พูดก็เข้าใจใช่ไหมครับ ได้ลองชิมนะครับ
พร้อมเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
<laughs> ได้กินแบบเผ็ดเลยเหรอ กินง่ายมากอ่ะไม่ต้องกินกับแบบนี้หัวไชเท้าดอง
ช่วยอธิบายรสชาติให้คนไทยที่ไม่เคยกินรู้ด้วยค่ะ
เผ็ดอ่ะ
เผ็ดแล้วก็หอมหอมน้ำมันงาหอมซอส
แล้วความเซ็ตไม่เหมือนปกติอะเซ็ตของไทยอะเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวใช่ไหมครับแต่อันนี้ตีนไก่ไม่เปรี้ยวแต่ว่าเผ็ดมากอะเริ่มจะมาแล้วเผ็ดอะแล้วข้างในมีแบบเค็มหวานอะเหมือนเค็มหวานเผ็ดอะสามรสเอาจริงๆนะต้องกินอย่างนี้นะ นี่ไง
กินอย่างนั้น
อ๋อวันน่ะไปเราสมบัติก่อน같이 먹자คิดว่าตอนนี้อยู่ที่เกาหลี ไม่ใช่อยู่ที่ไทย
อร่อยอร่อย
ผมก็ซื้ออันนี้มาเพราะว่าอะไรรู้ปะปกติผมชอบกินน้ำซุปหรอกครับอันเนี้ย
อืม
น้ำซุปไงตักน้ำซุปเยอะๆได้ไงถ้ามีผักโขอย่างเนี้ย นี่ไงเห็นปะ ไม่ใช่ตีนไก่อย่างเดียวนะ
อืม
ต้องน้ำซุปเยอะๆด้วยนะ น้ำตีนไก่อร่อยมากอ่ะเอาพูดตรงๆผมก็แนะนำกินอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็มีอะไรลืมอันนึงอ่ะจริงๆร้านอาหารน่ะเอา ไฟมา นะ
เบิร์น
เบิร์นอ่ะเพราะว่าทำให้แบบกลิ่นไหม้ไงแต่วันนี้ผมลืมแต่กินอย่างนี้ก็เหมือนกันอร่อยเหมือนกันแสดงว่าซุนนี้เป็น300,000 บาทจริงหรือเปล่าครับ แต่ว่าคุณลุงอ่ะผมอาจจะแบบไม่ปลดสุด 100% นะอันนี้แค่ 80% มีอะไรทับซีคริตผมคิดว่านะเดี๋ยวตีนไก่อย่างเนี้ยถ้าไม่มีข้าวปั้นอย่างนี้มันไม่อร่อยนะผมรู้สึกถ้ามีข้าวปั้นอย่างเนี้ยตักเยอะๆได้ไงตักเยอะๆอย่างเนี้ย ผมก็ชอบกินน้ำ
แต่ก็ง่ายกว่าที่กินแบบว่าไม่เลาะกระดูกนะ
ใช่ไหม
เคยกินแบบไม่เลาะกระดูกรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือจะอะไรมันมัวแต่แทะอยู่
ปากเลอะเทอะไปหมด
เอาจริงๆนะทำไมคนเกาหลีคิดถึงว่าตีนไก่แบบเผ็ดมากเวอร์ไปเพราะว่าตีนไก่มีกระดูกใช่ไหมครับต้องอมนานๆไง
อืมต้องดูดน้ำเหรอ
ดูน้ำแบบอม ตกกระดูกออกใช่ไหมครับก็เลยแบบความเผ็ดได้อยู่ในปากตลอดไง
อม ถ้ารสชาติแบบว่าหายเร็วใช่ไหมก็จะไม่อร่อยถูกไหม
แต่อันนี้ยังไม่เผ็ดนะถ้ากินที่ร้านอาหารเกาหลีใช่ไหมครับอันนี้ก็น่ารักอ่ะเผ็ดอย่างเนี้ยนิดๆหน่อยอย่างนี้คือเรียกว่าน่ารัก ถ้าอยู่ตรงนี้ใส่ความเปรี้ยวอ่ะเบคคิดว่าแซ่บไหมครับหรือว่าไม่เข้า
ไม่หรอกรสอาหารมันต้องมี signature ของมันสิ
เอาตอนแรกๆนะ ผมอ่ะคิดกับตีนไก่ไม่ดีเพราะว่าไก่อ่ะมีอะไรที่กินเยอะอกไก่ ปีกไก่ขาไก่ทำไมต้องกินตีนด้วยอ่ะแต่จริงๆอ่ะตีนไก่ก็อร่อยนะเอาพูดตรงๆคอลลาเจนเยอะอ่ะ
คอลลาเจน
ไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนเผ็ดมากวันนี้ตามสูตรอันนี้ก็ดีแล้วนะครับทุกคนผมกับแม่บอกว่าอร่อยดีแต่ว่าส้มบอกว่าเค็มหน่อยนิดนึงตามสูตรอย่างนี้นะครับทุกคนแต่ว่าค่อยๆใส่นะ ค่อยๆใส่จริงๆอ่ะถ้า6ช้อนใช่ไหมครับผมก็แบบเทแบบเยอะๆเหมือนแบบ7ช้อน8ช้อนนะใช่ปะแต่ว่าสุดท้ายออกมาแล้วก็รสชาติก็โอเคนะตีนไก่แต่ว่าผมรู้สึกว่าเผ็ดกว่านี้ก็อร่อยกว่าเช่นไม่ต้องใส่พริกป่นเกาหลีนะครับทุกคนพริกป่นไทย6ช้อนหมดเลยจะได้เผ็ดๆกินแบบ ไม่หยุดอ่ะโอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็กินอาหารเกาหลีอ่ะตีนไก่เผ็ดๆเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้อร่อยจริงแม่ก็บอกว่าอร่อยกินได้คนที่อยากจะกินตีนไก่สไตล์เกาหลีหรือว่าคิดถึงแบบตีนไก่เผ็ดๆที่เคยกินที่เกาหลีเนี่ยตามสูตรอันนี้นะครับทุกคนผมจะแนะนำให้นะโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามแล้วก็เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับให้กำลังใจหน่อยนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ